ได้ข่าวว่าพี่เอกซื้อกาแฟเดี๋ยวนี้หกบาทมันเกิดอะไรขึ้นคะพี่ไปซื้อร้านไหนมา
เอ้าใครๆเขาก็ทำกัน เราจะไปอ่อมทำไม
ใครก็ทำกันอะไรเนี่ย
<laughs> วันนี้อยากจะชวนมาคุยเกี่ยวกับเครื่องมือทางการขายตัวหนึ่งที่ผมว่าน่า สนใจแต่ก็โคตรน่ากลัวเลยอะมันคือซื้อก่อนจ่ายทีหลังหรือว่า Buy Now Pay Later BNPL เป็นที่รู้จักกันทั่วโลก
อืม
มีคนให้บริการสิ่งนี้อยู่เยอะแยะมากมายเลย เราอยากจะเอามาเข้าเรื่องกันว่าทำดีไหมทำแล้วยังไงแล้ว
อืม อืม
เราจะหลีกเลี่ยงในการเข้าสู่วงวานนี้ได้ไหม
ก่อนอื่นขอบอกไว้ก่อนว่าส่วนตัวจะไม่คุ้นเคยกับโมเดลนี้เลยปกติเราเป็นสายแบบไม่ชอบติดหนี้อ่ะถึงแม้ว่าจะผ่อนได้ก็ตามแล้วก็จะแบบซื้อปุ๊บจ่ายเลยอยากให้พี่เอกอธิบายโมเดลนี้หน่อย
อืม เนี่ยคนผิดปกติใครๆก็เป็นหนี้กัน
เอ้า ไม่จริง
<laughs> ยุคนี้เก๋ๆเป็นหนี้
อืม
อ่ะต้องบอกว่าพวกนี้ส่วนใหญ่มันจะอยู่ในรูปของชื่ออย่างเช่น Spaylater ใดๆก็แล้วแต่เราเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะซื้อของก้อนใหญ่กว่าได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องจ่ายเต็ม
อืม อืม
อ่าไม่จำเป็นที่จะต้องไปขอเป็นบัตรเครดิตอะไรอย่างนี้ด้วยนะหรือขอวงเงินไว้ล่วงหน้าแต่มันจะใช้
อืม
Data หรืออะไรบางอย่างหรือบางทีก็ใช้แค่บัตรประชาชนนะผูกกับแอปหรือบริการอะไรสักอย่างแล้วมันก็จะตรวจเครดิตให้เราประมาณหนึ่งไม่ได้เป็นวงเงินที่เยอะแต่ทำให้เราซื้อสะดวกไม่ว่าเราจะไปซื้ออะไรก็แล้วแต่ก็สามารถผ่อนได้หมดเลย
อืม ซึ่งตอนนี้เห็นพี่เอกบอกว่ากาแฟก็ผ่อนได้
ใช่ มันไปผูกอยู่กับบริการ Payment ที่พ่วงกับร้านสะดวกซื้อพ่วงกับ e-commerce แพลตฟอร์มใหญ่ๆ ซึ่งทำให้อะไรก็สามารถผ่อนได้แล้ว เช่น อยากกินอเมริกาโน่แต่แบบมีไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
งั้นเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือนแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
อื
เออเคยคิดไหมว่าเราจะผ่อนกาแฟเดือนละห้าบาท
ม อันนี้คือเราสามารถกำหนดได้เลยไหมว่าเราจะผ่อนห้าเดือนหรือผ่อนสิบเดือน
ได้เราแล้วแหละเลยจะตึงท่านตึงยาวอะไรเงี้ยหมุนเงินได้มันสะใจเลยบางคนถึงขั้นว่ารับโกยตึงอ่ะคือแบบเหมือนไปซื้อหนี้คนอื่นมาอะไรเงี้ยคนรวยก็เอาเงินสดไปให้ก่อนเพื่อให้คนคนที่มีเงินน้อยเอาไปใช้จ่ายก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าซื้อในราคาที่เอออาจจะถูกลงหน่อยเพื่อให้ตัดให้ได้สภาพคล่องไปก่อนอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันไม่ลงรายละเอียดเรื่องนี้แล้วกันแต่ว่ามันมีทำกันเลยจากการที่มันมีกลไกนี้อยู่อยากได้กรณีศึกษาดีๆหรือคอนเทนต์ประมาณนี้อย่าลืมกด
อ๋อ อ่า อืม
subscribe กับช่องดัดจริต Better Way Forward ได้นะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานกันด้วยนะ
แล้วนอกเหนือจากเรื่องกาแฟเนี่ยมีเห็นบอกว่ามีอาหารด้วยเดี๋ยวนี้ก็สามารถผ่อนได้ปะคะ
คือเอาง่ายๆบริการพวก BNPL อันเนี้ยผ่อนได้ทุกอย่าง
อืม
ทุกอย่างไม่ได้จำกัดเลยเลยอีกหน่อยก็คงซื้อโชห่วยผ่อนได้เพราะว่าถ้าโชห่วยเหล่านั้นรับ e-payment digital payment อะไรก็แล้วแต่ก็ก็คือได้หมดเลยแล้วไม่ได้มีเฉพาะประเทศไทยตอนนี้ปัญหานี้กำลังกระจายไปถึงสหรัฐแล้ว
เฮ้ยแต่พูดว่าปัญหาก็ไม่ถูกต้องว่าพี่เอกบางคนก็จะมองว่าบริการเนี้ยเป็นบริการที่ช่วยชีวิตเขาหรือเปล่าให้เขาแบบมี cash ที่สามารถเอาไปหมุนได้แล้วก็แบบประหยัดเงินนู่นนี่
ใช่ คือถ้าจะมองว่าเป็นปัญหาสำหรับคนที่มองเรื่องวินัยทางการเงินก็ใช่เลย แต่ถ้ามองว่าเฮ้ยแต่ฉันน่ะไม่มีเงินฉันต้องหมุนน่ะไม่อยากจะไปหาหนี้นอกระบบอะไรเงี้ยนี่ก็เป็นทางออกที่ดี
อืม
แต่ถ้ามีคนเห็นว่าดีเยอะเกินไป
อืม
ก็แย่นะ พังนะ เรื่องนี้ครับ
คือหมายถึงคนที่เป็นผู้บริโภคหรือคนที่เป็นเจ้าของแบรนด์
เจ้าของแบรนด์นะเห็นดีอยู่แล้ว
อืมอืม
เพราะในมุมของเจ้าของแบรนด์ต้องบอกงี้ เจ้าของแบรนด์เนี่ยแทบไม่มีใครปฏิเสธเลยหลังจากที่มีเจ้าพวก Buy Now Pay Later โผล่มา ในเมืองไทยก็มีมาระยะหนึ่งแล้ว
อืม
เจ้าที่ใหญ่ๆก็จะมีอย่างเช่น atome
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเนาะ หรือว่าอะไรก็ตามที่เป็น Pay Later พ่วงท้ายในแอปทั้งหลายเนี่ยใช่หมดเลย เจ้าของแบรนด์จะ happy มาก เพราะมันทำให้ลูกค้าซื้อเยอะกว่าปกติโดยทันที
โดยที่ไม่รู้ตัวอ่าเพราะว่าแทนที่ถ้าสมมติแบบแต่ก่อนเราต้องจ่ายตังค์พันบาทก็คิดเยอะแหละแต่พอ buy now pay later ปุ๊บเฮ้ยจริงๆก็เดือนละประมาณยี่สิบบาทก็โอเคนี่หว่างั้นซื้อเลยแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ก็เนี่ยเนี่ยมีข้อมูลผมมาเลยว่ามีร้านช็อกโกแลตในมาเลเซียร้านหนึ่งชื่อ Love สิบแปด ซี ใช้ atome แล้วเลือกเป็น option ตัว Buy Now Pay Later ปรากฏว่า Ticket Size อ่ะหรือว่ายอดออเดอร์ต่อครั้งอ่ะสูงขึ้นหนึ่งเท่าตัว
อืม
จากครั้งละ ห้าสิบ เอ่อ ริงกิต เป็น แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ริงกิตต่อบิล แบรนด์ไหนไม่เอาอ่ะ
อ๋อ
ที่อเมริกาเขาบอกว่า Data เฉลี่ยก็คือบวกรายได้ต่อเดือนอย่างน้อย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากการเปิด option นี้
อืม
เพราะฉะนั้นแบรนด์เนี่ยไปแน่นอนไม่ต้องสืบ
อืม
แต่ว่าในมุมของผู้บริโภคเนี่ยก็เช่นกัน ก็ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยใช้เพิ่มขึ้นจากปกติ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
จากเดิมสมมุติเคยซื้อของ หนึ่งร้อย บาทใช่ไหมก็เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ได้ เพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ยอยากได้ของนี้เลยงั้นไม่ต้องรอได้ไหมอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม
เออก็เป็นอะไรที่ทั้งสองฝ่ายอยากได้ทั้งคู่เลยไม่มีใครหยุดไงมันก็เลยเติบโตมากเลย บางแบรนด์เนี่ยมูลค่าของแบรนด์เนี่ยโตเป็นหลักแบบหลายแสนล้านบาทแล้วนะจากการทำธุรกิจตัวเนี้ย
อืม แล้วคำถามคือทำไมคนถึงเสพติด Buy Now Pay Later เยอะขนาดนั้น
ก็ต้องบอกว่ามันตอบโจทย์จริงๆนะ เพราะว่ามันเป็นทั้งเครื่องช่วยและกับดักในตัวเดียวกันเลย
อืม
อ่า เพราะว่าอันนึงก็คือว่า หนึ่ง มันเป็นเครื่องมือที่สะดวกสบายเข้าถึงง่าย ล่าสุดผมไปดูใน YouTube ของช่องคุณเลวี่ ผมชอบดูของแกมากเลย แต่ก่อนจะชื่อช่อง Future Proof เขาก็เอามารีวิวให้ดูเลยว่าสมัครที่อเมริกาในแอปชื่อแอป
อืม
Affirm ใช้เวลาประมาณไม่เกิน สาม นาทีได้สินเชื่อเลย
อืม
เร็วไหมล่ะ
อืม
เออ สามารถผ่อนของอยู่ผ่อนเสื้อผ่อนน้ำในแอป Delivery ผูกทุกอย่าง หรือต่อให้แอปนั้นยังไม่เคยผูกกัน ก็สามารถที่จะกดไปจ่ายปึ๊บเข้าไปได้เลย
อืม
อะไรอย่างเงี้ย เพราะมันทำตัวให้สะดวกในการจ่ายกับอะไรก็ได้ หรือผ่อนกับอะไรก็ได้ได้หมดเลย ที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะว่ามันไม่ต้องมีบัตรเครดิต ส่วนใหญ่มันจะขอแค่บัตรประชาชน แล้วก็ประวัติการใช้งานแพลตฟอร์มอะไรต่างๆบ้าง ผูกกับโซเชียลมีเดียบ้าง เอาง่ายๆให้ตามตัวเจอบ้าง แค่นั้นเองเลย
อืม
ก็ทำให้มันเข้าถึงได้ง่ายนี่คือเรื่องหนึ่ง เรื่องสองคือมันมีภาพลวงตาของการปลอดดอกเบี้ยอยู่ จ่ายตรงเวลาก็ไม่มีดอก
อ่า
เขาจะพูดอย่างนี้ทุกแพลตฟอร์ม ผู้บริโภคเลยไม่รู้สึกว่ามันเป็นหนี้ แต่มันเหมือนกันเหมือนฉกเงินมาใช้ชั่วคราว แล้วก็มันไม่เหมือนบัตรเครดิตที่มีสูงดอกสูงแต่แรก มันเกิดความสบายใจในการใช้งานชั่วคราว ไม่รู้สึกผูกมัด ไม่รู้สึกอะไร มันไม่มีบัตรให้เรารู้สึกว่าเรากำลังเพิ่มภาระอีกก้อนหนึ่งเข้ามา
อืม
มันให้ความรู้สึกสบายใจกว่าบัตรเครดิตอีก
อืมเหมือนยืมเงินตัวเองในอนาคตเฉยๆแหละอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ไม่ไม่รู้สึกขนาดนั้นด้วยบางคนเหมือนว่าเออมีให้ใช้ก็ใช้ไปอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าทดลองใช้แบบสนุกสนุกแต่โอกาสในการไหลมาสู่การเป็นลูกค้าที่เกินมันเยอะมาก
อะไร อ่า อืม
เพราะถ้าถึงขั้นผ่อนกาแฟเนี่ยบางทีมันแค่ลืมก็มีนะหรือถ้าถึงขั้นทำขนาดนั้นแล้ว
อืมอืมอืม
แสดงว่าสภาวะทางการเงินเขาเนี่ยต้องร้าวรานใช้ได้เลยทีเดียวอะ
อืมอืมอืม
เออ อีกอันหนึ่งก็คือมันเป็นการความรู้สึกแบ่งเบาภาระ คือมันทำให้เรื่องนี้มันรู้สึกโอเคที่จะทำอ่ะ เพราะว่าทุกวันนี้ของก็แพงมากจริงๆอย่างในสหรัฐตอนนี้ล่าสุดก็ราคาสินค้าอุปโภคโตขึ้นหลักแบบ สิบเจ็ดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากการทำ tariff
เขาบอกว่าของที่แพงที่สุดตอนนี้คือไข่ไก่นะ
ใช่ไหมมันทำให้เราตัดสินใจซื้อเร็วขึ้น เพราะว่าถ้าบางอย่างมันจำเป็นอย่างเช่นอาหารนะเหอะเนี่ย แต่ก่อนอาจจะต้องขี้เหนียวไว้เพื่อแบบอ๋อกินแค่นี้กินไข่ตอนนี้แบบไม่ยังไงเราต้องกินให้ครบห้าหมู่
อืมอืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดนะ แต่คือแต่ก่อนเราไม่มีทางเลือกเราต้องประหยัดไงแต่ตอนนี้พอมันมีทางเลือกให้ออกทางนี้ได้ มันก็ไปทางนี้ก่อนเพื่อให้ได้มีกินวันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับเดือนต่อเดือนถ้ายังหมุนเงินไหวอยู่ก็ก็ได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยอีกเรื่องนึงคือมันไปกระตุ้นให้เกิดความอยากได้มากกว่าจำเป็นโดยอัตโนมัติ เพราะว่าบางทีมาโผล่หน้าร้านใช่ไหมมันมีความอยากเกิดขึ้นแล้ว บางทีเราไม่ได้เอาเหตุผลว่าเรามีเงินเท่าไหร่เราค่อยเดินเข้าร้านไปซื้อของอ่ะแต่เราอยากได้ของเราค่อยมารู้ว่าเงินในกระเป๋ามันไม่พออันนี้มันตอบโจทย์ตรงนั้นที่ทำให้เอาของกลับมาจากตรงนั้นได้ก่อนบางทีก็กลัวเสียหน้าบางทีก็
อืม อืม ขี้เกียจเดินกลับบ้านไปหยิบตังค์อะไรอย่างเงี้ยป่ะ
รู้สึกไม่ดีเออหรือบางทีมันเป็นเรื่อง pop culture
อืม
อะไรอย่างเงี้ยล่าสุด stat ที่ผมว่าน่าตกใจคือมีคนที่ซื้อตั๋วโคเชล่า
อืมอืมอืม
โคเชล่านะซึ่งแพงนะเป็นร้อยพันเหรียญนะสามารถผ่อนค่าโคเชล่าได้
อ๋อ
หกเดือนสิบเดือนน่ะโดยที่ไม่ต้องมีบัตรเครดิตอ่ะผ่อนค่าทาโก้คันเอ่ออาหารน่ะ
อ่ะค่ะ
ในโคเชล่ามีโปรโมชั่นในนั้นเลยคนใช้สิ่งนี้ในการซื้อ experience ที่รู้สึกว่าตัวเองพลาดไม่ได้มีแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้นเยอะมาก
อืม
เออมันก็เลยทำให้บางอย่างอ่ะจริงๆในมุมของคนโบราณโบราณแบบผมก็จะรู้สึกไม่จำเป็นใช่ไหม
อืมอืม
แต่สำหรับวัยรุ่นหลายๆคนก็รู้สึกมันจำเป็นเพราะนี่ครั้งเดียวในชีวิตเหตุผล่ความจำเป็นมันจะกว้างขึ้น
อ่าใช อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยเพราะมันทำให้เอ่อเราตอบสนองความต้องการตัวเองก่อนที่จะออกมาลงทุนจัด priority ในการใช้เงินใหม่มันเปลี่ยนนิสัยการใช้เงินใหม่ไปตลอดกาลเลยนอกจากนั้นมันมีอีกเรื่องนึงสำคัญมากที่ผมว่าทุกคนต้องรู้นะคือการใช้เงินดิจิตอลมันไม่เจ็บเท่าเงินสด
อืมความรู้สึกเนาะแบบตอนที่เราควักเงินออกจากกระเป๋ามันดูแบบเงินกำลังโบยบินไปแล้วอืม
มีคนเคยทำวิจัยว่าระหว่างใช้เงินประมาณเดียวกันร้อยเหรียญเท่ากันอันไหนเจ็บกว่าในสมอง
อืมอืม
ปรากฏว่าเงินสดเจ็บกว่าในสมองเพราะมันมีหลักฐานการที่เงินออกจากกระเป๋าไปเลย
อืมอืม
อ่ะการควักบัตรเครดิตเนี่ยจะรูดร้อยบาทพันบาทแสนบาทมันความรู้สึกเดียวกัน
อืม
ความรู้สึกผิด guilty จากการเสียเงินออกมันเท่ากันน่ะ
อืม
มันก็ทำให้คนน่ะใช้เงินได้เยอะกว่านั่นคือเหตุผลที่ทำให้บัตรเครดิตแต่ก่อนก็เฟื่องฟูเพราะทำให้คน spend เยอะใช่ไหม
อืมอืม
แต่ตอนนี้มันก็มาสู่บัตรกดเงินสด
อ่า
วงเงินแล้วตอนนี้ก็มาถึงแบบไม่ต้องมีบัตรละจ้าเอาบัญชีนี้ไปเลย
อืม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 
ก็ทำให้เงินประเภทเงินด่วนที่ไม่ต้องขอเครดิตสมัครได้ง่ายพวกนี้มีความรู้สึก frictionless คือลื่นไหลก็เลยทำให้การใช้เงินดิจิตอลเนี่ยกระตุ้นให้เกิดการใช้จ่ายได้เกินตัวง่ายกว่าการใช้เงินสดด้วยหลักทางจิตวิทยาตรงนี้นี่แหละ
อืม อืมสรุปค่ะเมื่อกี้เราก็มีการพูดคุยกันเกี่ยวข้องกับว่าเทรนด์ของ Buy Now Pay Later เนี่ยก็คือมาแรงมากๆทุกคนใช้กันแต่อย่างที่พี่เอกพูดไปตั้งแต่ต้นเลยค่ะว่าอันเนี้ยน่าสนใจแต่ในขณะเดียวกันก็น่ากลัวมากมันน่ากลัวตรงไหนก็ดูดูดีนี่ค่ะทุกคน happy นี่ทั้งสองฝ่าย
อืมอ่ะง่ายเอาไล่ทีละข้อแบบสั้นๆข้อที่หนึ่งคือในเมื่อเขาให้เราง่ายดอกก็โหด
อืม
เพราะการทวงมันยากกว่า หลักฐานมันน้อยกว่า
อืม
ไม่มีอะไรมาค้ำประกันสิ่งนั้น ส่วนใหญ่ดอกเนี่ยจะอยู่แม็กซ์สุดเท่าที่กฎหมายจะให้ในแต่ละประเทศเลย
เออ
แล้วมันจะมีค่าธรรมเนียมที่ใส่ไปหยอดเต็มไปหมดเลย ค่าทวงถามหนี้ค่าโทรศัพท์ ค่านั่น ค่านี่ ส่ง notification ยังมาคิดตังค่าธรรมเนียมอ่ะ
เฮ้ยถามจริง
เออจริง
โอ้โอเคโหด
คือคิดยุบยับเลยเพื่อหลีกเลี่ยงเรื่องของการโดนเรื่องเกินดอกเบี้ยที่กฎหมายกำหนดใช่ป่ะซึ่งสุดท้ายอ่ะเราอาจจะซื้อไข่จากเดิมไข่ลูกละเอ่อห้าบาท
อืม อ่ะ
ไข่ลูกนั้นน่ะถ้าเราซื้อด้วยการผ่อนอาจจะกลายเป็นสิบบาทเลยก็ได้ มันก็กลายเป็นวังวนของหนี้โดยไม่รู้ตัวนะ เพิ่มอีกเรื่องนึงคือมันมี stat ที่บอกว่าการใช้ Buy Now Pay Later เนี่ยมันจะมีโอกาสที่ทำให้คนเนี่ยเป็นหนี้สะสมแบบหยุดไม่อยู่ เพราะว่ามันมี stat บอกเลยว่าผู้ใช้ Buy Now Pay Later ในไทยเนี่ยเกือบครึ่งหรือ สี่สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยส่วนใหญ่มีภาระหนี้เดิมอยู่แล้ว ซึ่งมักเป็นหนี้เสียระดับที่เหมือนกองกองไว้เราไม่สนใจมันแล้วด้วยซ้ำเพราะว่าถึงแม้ว่า Buy Now Pay Later จะมีวงเงินไม่สูงก็ตามทีแต่คนที่จะหยิบใช้มันส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่เขาอยากจะใช้ตรงนี้อยู่แล้ว มันไม่มีทางออกอื่นให้เขาแล้วอะถ้าหนักไปกว่านี้ก็คือกู้นอกระบบแล้วอะมันก็เพิ่มภาระหนี้เสียของคนคนนั้นมากยิ่งขึ้นยิ่งทำให้ปัญหาดำดิ่งลงไป
อืม อืม อืม
แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ใช้ตรงนี้มีประวัติผิดนัดชำระหนี้ในรอบ สิบสอง เดือนที่ผ่านมาก็พูดง่ายๆเขาสามารถที่จะให้ดอกเบี้ย
อืม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ก็คือเอาดอกเบี้ยที่ได้จากคนที่จ่ายไม่ตรงเวลา ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นั้นมาโปะให้คนที่จ่ายตรงเวลาเราจะอยู่ฟาก เจ็ดสิบเก้า หรืออยู่ฟาก ยี่สิบเอ็ด
อืม
ก็แล้วแต่เรา นอกจากนั้นเนี่ยถ้าในอนาคตระบบ credit score มันแน่นหนากว่านี้เนี่ยมันก็จะกระทบกับการไปซื้อของใหญ่เช่นซื้อบ้านซื้อรถหรืออะไรที่มันจำเป็นเช่นกู้เพื่อการศึกษาโดยตรงเลยถ้าเราจำเป็นต้องใช้ในช่วงหนึ่งในชีวิตทุกวันนี้บ้านก็แพงขึ้นเนี่ยมันจะกลายว่าเหมือนชีวิตเราลืมตาอ้าปากไม่ออกเลย
อืม อืมอืม
ยังจำเป็นต้องเช่าไปอยู่เพราะว่ามันไม่มีปัญญาไปซื้อบ้านเครดิตไม่ได้อะไรเงี้ยหรือบางคนก็อาจจะเลือกที่จะเลิกเป็นแฟนกับเรา
อืมอืมอืม อืม
เพราะแค่ว่ากู้ร่วมซื้อบ้านไม่ได้
อืม
มันเกิดขึ้นจริงๆได้นะถูกปะมาค้นพบเราทีหลังหลังจากคบกันมา สี่ห้า ปีแล้วว่าเราเป็นคนไม่มีวินัยทางการเงิน
อืม
มันไม่ใช่สายที่ดีในการใช้ชีวิตคู่ผมก็จะเลือกที่จะเลิกไปเลยก็ได้อะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลคือมันทำให้การเป็นหนี้ครัวเรือนที่จริงๆมันสูงอยู่ทั่วโลกเลยเพราะประเทศไทยเนี่ยน่าจะได้ยินตัวเลขว่าตอนนี้เกินเก้าสิบไปแล้วมันยิ่งหนักขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยเพราะนั้นทั้งหมดทั้งมวลมันก็ต้องมีการกำกับดูแลที่โอเค
อืม อืม
หรือมีเรื่องของระบบกฎหมายที่ทำให้ทุกอย่างมันรัดกุมและมีที่พักพิงให้กับคนที่เขาเป็นหนี้จนแก้ไม่ออก
อืม
ไม่ใช่เขาไปหาทางดิ้นเองจนสุดท้ายมันกลายเป็นหลุมกับดักมากขึ้นไปอีกแล้วทั้งหมดทั้งมวลมันจะวนมาตรงนี้ก็คือว่ามาทำให้คนรุ่นยิ่งใหม่เข้าไปเท่าไหร่อ่ะยิ่งเป็น Gen Millennial เป็น Gen Z หรือ Gen A ในอนาคต
อืมอืมอืม
ก็จะไม่มีปัญญามาใช้จ่ายซื้อของใหญ่อะไรในอนาคตอีกเลย
มันก็คือ buy now pay later ตอนนี้ดูดีก็จริง แต่ถ้าอนาคตถ้าสมมติคุณไม่มีวินัยมากพอ
อืม
นอกเหนือจากการที่โอเคคุณเป็นหนี้แล้ว มันยังเสียประวัติหนักอีกด้วย
ใช่
และในอนาคตประเทศชาติล่มจมเพราะทุกคนเป็นหนี้
และอีกหน่อยมันจะมากระทบกับการขายของใหญ่ของพวกเราทุกคนก็คือการขายบ้านขายรถที่เป็นของใหญ่ที่แต่ก่อนสร้างมูลค่าเพิ่มได้ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเนี่ยมันจะหายไปมันจะลดลงเยอะก็ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเศรษฐกิจมันถึงฟุบอะคือการมีหนี้ในระดับที่พอพอไหวพอคุมอะดีนะ
อืม อืม อืม
แต่อยู่ในระดับที่มันไม่รู้ทำไงกับชีวิตแล้วเนี่ยมันไม่มีประโยชน์กับใครเลยในระยะยาว
อืม แล้วทีนี้ค่ะหลังจากที่เราคุยกันมาเยอะแล้วว่าแบบข้อดีของมันคืออะไรปัญหาคืออะไรซึ่งปัญหามันดูใหญ่มากเลยนะแต่ถ้าสมมติว่าเราอยากถามว่าในฐานะที่เราเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจเราควรยังไงดีคะพี่เอกใจหนึ่งเราก็รู้สึกว่าแต่เราก็อยากจะให้ผู้บริโภคซื้อของเรามากขึ้นงั้นเราควรจะเข้าร่วม
อืม
Buy Now Pay Later หรือเปล่า
อ่ะพูดกันแบบไม่อ้อมค้อมก็คือถ้าผมเป็นเจ้าของแบรนด์ผมเข้า
อืม อืม
เออเพราะว่ามันทำให้เรามียอดขายเพิ่มอ่ะผมว่าอันนี้มันก็ไม่มีอะไรมาคุมอ่ะมันต้องขึ้นอยู่กับเราแล้วแหละว่าเราจะมีจิตสำนึกในการเข้าไป
เงิน
educate ผู้บริโภคย้ำเตือนเขาเท่าไหร่
อืม
เออว่าเอ้ยเราใช้เพื่อความสะดวกหรือว่าเราใช้เพื่อตอบสนองความต้องการในวันนี้ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะ balance กันอยู่กับกับยอดขายแต่อาจจะพูดถึงเรื่องการซื้อแต่พอดีอะไรอย่างเงี้ยไปซะหน่อยไหมเพื่อให้มันไม่ไม่มากจนเกินไปเพราะไม่งั้นเนี่ยลูกค้าที่เขาซื้ออาจจะซื้อแค่ครั้งเดียวซึ่งการซื้อ Buy Now Pay Later กับของใหญ่เนี่ยผมคิดว่าน่าจะยังคงอยู่ต่อไปไม่มีที่สิ้นสุดแต่เรื่องของเล็กเนี่ยผมแอบรู้สึกว่าต้องช่วยกันตักเตือนนะไม่งั้นเนี่ยมันจะอยู่กันไม่รอด
อืม อืม
เออเพราะสุดท้ายถ้าคนเป็นหนี้มากๆเข้ามันจะเป็นกับดักหนี้จนไม่จบ
แล้วเราสามารถแบบกำหนด policy ได้ไหมคะว่าอย่างเช่นเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดไม่อนุญาตให้ใช้ Buy Now Pay Later นะ
ต้องบอกว่าทุกวันนี้ policy มันแอบอนุญาตถ้าคุณมีบัตรประชาชน
อืม
เออหมายถึงในภาครัฐอะแต่ว่าในมุมของคนขายละกันเราก็มีสิทธิ์ที่จะทำแบบนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผมว่ามันมีทางออกหลายทางนะที่ทำให้เราขายของได้โดยที่ไม่ต้องมาพึ่งเอ่อ option นี้เท่าไหร่นักอะอย่างเช่นถ้าเราบอกว่าของเราอะมันขายยากในก้อนใหญ่ๆเราอาจจะทำเป็นไซส์เล็กหรืออะไรออกมาขาย
อืม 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 อืมอืมอืม
มันก็ได้หรือหลายๆอันที่ผมรู้สึกว่านี่ก็ค่อนข้าง healthy อยู่คือ subscription service อย่าง แอล จี อย่าง Coway อันเนี้ยเออผมว่าดีคือทำให้คนได้ใช้เงินตอนนี้อะไรประมาณนี้เท่าที่มีอยู่แต่ละเดือนไม่จำเป็นต้องใช้อะไรมากมายนะณปัจจุบันหรือ
ค่ะ
commit ในการจ่ายเงินก้อนใหญ่ไปเลยแต่ให้เขาได้ใช้เป็นรายเดือนๆไปแบบแบ่งจ่ายก็โอเคขึ้นคุมค่าใช้จ่ายได้มันมีทางออกแบบนั้นก็ได้เหมือนกันครับหรือว่าเราอาจจะเป็นลักษณะเหมือนกับการปรับ Product ให้มันมีความเป็น captive product มากยิ่งขึ้นเช่น
อืม
Product ที่ต้องมีการซื้ออะไรหรือค่อยๆจ่ายในระหว่างใช้ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นหนทางในการที่เราไม่จำเป็นที่ต้องใช้ buy now pay later แต่ก็สามารถอยู่รอดได้แต่มันไม่ง่ายผมเข้าใจเพราะว่ามันก็จะเป็นหนทางในการรอดระยะสั้นที่ทั้งคนซื้อและคนขายก็
อืม อืมอืม
happy ในตอนที่เราจับจ่ายกันอยู่นั่นแหละทั้งหมดหลายๆคนก็จะงงว่าเราพูดทำไมฮะ
อืม
ผมว่าจะบอกว่าอยากทำคอนเทนต์ออกมาในภาษาไทยเพื่อให้คนได้รู้แล้วมีสติอย่างน้อยอ่ะเราจะได้รู้ว่าคนที่กำลังจะตัดสินใจเปิดแอปแล้วใช้มันเรากำลังพาตัวเองเข้าไปสู่อะไร
อืม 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 อืม
แบบเป็นจริงไม่ขู่นะจริงๆอันนี้ผมพยายามให้ข้อมูลแบบมี
อืม
stat ประกอบด้วยเพราะเราไม่อยากจะให้ขู่เกินจริงแต่ในขณะที่ฝั่งคนขายก็เช่นเดียวกันว่าเอ้ยคุณสมัครเข้าไปอาจจะรู้ไม่หมดก็ได้ว่ามันส่งผลกระทบกับผู้บริโภคแบบนี้ก็จะได้รู้ว่าทำแค่ไหนถึงจะพอดี
อืม อืม สุดท้ายนี้ค่ะฝากบอกอะไรก็ได้สำหรับคนที่ตอนนี้ติดไอ้พวก Buy Now Pay Later หนักมากๆอะไรเงี้ย
เอาจริงๆหลายๆสิ่งในชีวิตไม่ได้จำเป็น
อืม
เออมนุษย์เราไม่สามารถตอบสนองกิเลสได้พร้อมๆกันได้หลายๆอย่างอาจจะต้องเลือกกิเลสบางอย่างก็ได้ผมว่าคนที่เจอว่ากิเลสไหนไม่อิน ซื้อแล้วความสุขไม่เยอะตัดทิ้งได้ก่อนน่ะชีวิตจะกำไรเร็วขึ้นเพราะเราจะได้เอาเงินไปใช้กับสิ่งที่เป็นกิเลสแบบที่เราชอบอ่ะได้มากขึ้นโฟกัสมากขึ้นเผลอๆตอบสนองกิเลสตัวเองเรื่องนี้มากๆมีความรู้เยอะทำเป็นธุรกิจต่อยอดได้อีกให้มันกลายเป็นสิ่งที่เราโฟกัสเป็นงานอดิเรกผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่พอดีกับทุกคนเนาะ
อืม อืม อืมอืม อืมเราว่านอกเหนือจากเรื่องที่พี่เอกพูดไปมันก็คือเรื่องของการวางแผนการเงินนี่แหละซื้อได้แต่วางแผนดีๆคิดดีๆคิดเยอะๆเพราะว่าถ้าสมมุติเราลืมจ่ายไปครั้งหนึ่งมันอาจจะมี sequence ที่ตามมาค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นดอกเบี้ยที่แบบเอาเพิ่งมารู้ตัวทีหลังว่ามันว่ามันสูงกว่าที่เราคิดว่าดังนั้นก่อนที่จะผ่อนหรือว่า buy now pay later ก็คือวางแผนการเงินดีๆ make sure ว่าตัวเองจ่ายหนี้ตรงเวลานะคะ
กลับกันในโลกดิจิตอลมันมีช่องทางในการหารายได้ได้หลากหลายด้วยเช่นเดียวกันติดตามช่องนี้ไว้ก็จะมีวิธีการหารายได้ใหม่ๆมานำเสนอกันอยู่เรื่อยๆด้วยนะครับผม
สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเพียงแค่นี้ค่ะบ๊ายบาย
กับช่องดัดจริตครับ